สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ 16 มกราคม 2567 นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิบ่ายนี้ก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับสีชมพูสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับวันนี้มีอะไรบ้างมาชมกันได้เลยนะครับ เด่น2 3 4นะครับขอเน้นที่3นะครับ กับ4นะครับหลัก2คือตัวรองนะครับ3 5 5 3 3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 4 5 5 4 4 6 6 4 4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4นะครับ ส่วนตัว รองก็คือ2นะครับ <coughs> ขออภัย ครับ ครับตัววินนะครับวินก็3 4 5 6 7 8นะครับวินนะ ครับ ส่วนสายลูดนะครับลูดก็เอาที่3เป็นหลักนะครับรอง4นะครับ ตัวออกอีกตัวก็คือ2นะครับ ครับ มาดูที่ขานี่2 3 4นะครับขอเน้นที่3นะครับ3เป็นหลักส่วน2กับ4เป็นตัวรองนะครับส่วนทางนี้สายรูดนะครับ3กับ4เน้นที่3นะครับ ตัวรองคือ2นะ3 5 3 6 3 7 3 8 3 9 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9นะครับ2คือตัวรองนะ ขอไปครับ โอ้ย ขอไปครับ เน้นที่ตรงนี้นะครับ เน้นที่789นะ เน้นที่789นี่นะครับ37 38 39 47 48 49นะครับตามนี้นะครับรูดที่3เป็นหลักนะครับ4กับ2เป็นรองนะ ขอพักแค่นี้ก่อนนะครับมันไอ ครับ ครับตามนี้แล้วกันนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับโชคดีโชคดีครับ เดี๋ยวครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ